สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆทำพิสัย ส่วนเบนควอไทล์ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ก็อย่างแรกก็คือชีทที่อาจารย์มาให้มานะคะ ก็จะยกตัวอย่างในนั้นมา กำหนดข้อมูล เอาตัวเลขตามชีทเลยนะคะ เก้า สิบสี่ หก แปด ห้า สิบสอง สิบ หก แปด สิบเอ็ด สิบ มีข้อมูลอยู่ สิบเอ็ด ตัวนะคะ ห้า แล้วก็ จงหา หนึ่ง พิสัย พิสัยหายังไง พิสัยหาจากสูตร x max ลบ x min อย่างแรกเราก็ใส่ข้อมูล ตัวเลขข้อมูลก่อนนะคะ เก้า สิบสี่ หก แปด ห้า สิบสอง สิบ หก แปด สิบเอ็ด สิบ เสร็จแล้วเราก็ จัดตัวเลขเรียงจากน้อยไปมากในช่องอีกช่องนึงนะคะ จากน้อยไปมากก็จะมี ห้า หก หก แปด แปด เก้า สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ ข้อหาพิสัยพิแล้วก็ตั้งไปเลยว่าพิสัย เท่ากับ สูตรก็คือ x max ลบ x min นะคะ ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ m a x กดแท็บ ค่า มาก ลบด้วยค่าน้อย วงเล็บปิด เท่ากับ เก้า ก็ลองเอาห้า เอา สิบสี่ ลบห้า ดูนะคะ มันได้เท่ากับ เก้า หรือเปล่า เสร็จแล้ว ข้อที่สอง หา ส่วนเบี่ยงเบน ควอไทล์ ไท ใส่ตัวเลขเหมือนเดิมค่ะ ถ้าจะให้สวยก็ใส่ตัวเลขเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าจะรีบทำเลยก็ใส่เรียงจากค่าน้อยไปมาก นี้ก็เลยเรียงจากค่าน้อยไปมากเลยแล้วกันนะคะ เก้า สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ โอเค หาเหมือนเดิมค่ะ ส่วนเป็นควอไทล์ก็จะใช้สูตรควอไทล์เท่ากับ ควอไทล์ ควอไทล์ที่สาม เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ สักครู่นะคะ กดฟังก์ชัน f quartile ลากตั้งแต่ข้อมูลชุดแรกสุดท้าย แล้วก็ใส่เลขสาม ก็ได้ค่าควอไทล์สิบ ต่อมาหาควอไทล์ที่หนึ่งค่ะ กดฟังก์ชัน f quartile ลากลงมา ใส่เลขหนึ่ง เท่ากับเจ็ด แล้วก็ค่าส่วนแบ่งเบนควอไทล์ Q D Q D เท่ากับ จับควอไทล์จับตัวเลขที่ได้จากควอไทล์ที่หนึ่งกับควอไทล์ที่สามจับมาลบกันและหารด้วยสองนะคะ เท่ากับควอไทล์ที่สามลบด้วยควอไทล์ที่สอง เอ้ย ควอไทล์ที่หนึ่ง วงเล็บปิด หารสอง ได้ค่ามาแล้วค่ะ ตัวที่สามจะเป็นส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย ใส่ตัวเลขเหมือนเดิมค่ะ เก้า อืม เก้า เอ้ย สิบสี่ หก แปด ห้า สิบสอง สิบ หก แปด สิบเอ็ด สิบ หาค่า x bar นะคะ x bar ขอเขียนเป็นภาษาไทยแล้วกันนะ x bar หรือว่าหา ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ย เดี๋ยวใครจะใส่ x bar ก็ได้นะคะ เท่ากับ เท่ากับ A average ลากมาเลยค่ะ เลยเลย วงเล็บปิด ค่าเฉลี่ยได้เก้าค่ะ เสร็จแล้วก็เรานำค่าเฉลี่ย มา ลบกันโดยใช้ใส่ไว้ในช่อง i นะคะ เท่ากับ A B S tab ลบด้วย วงเล็บปิด ทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็รอสักครู่นะคะ ได้มาครบแล้วนะคะ แล้วเราก็หาค่า M ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย M D เท่ากับ โดยนำค่า เท่ากับ S U M sum นะคะ sum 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 term เอาที่เราหาค่าได้ลากมาลงมาหมด แล้วก็ปิดหารด้วยจำนวนทั้งหมด n ก็คือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตัวนะคะ ตัวเลขข้อมูลชุดนี้มี สิบเอ็ด ตัว เราก็ได้มาแล้ว ก็เปลี่ยนให้เป็นเลขสองหลักโดยคลิกขวา แล้วไปที่จัดรูปแบบเซลล์นะคะ ไปตัวเลข แล้วก็ทศนิยมสองตำแหน่ง ได้แล้วค่ะ สองจุดแปด ส่วนข้อสี่ หาอะไรเอ่ย ลืมแล้ว หาอะไร ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ใส่ค่าตัวเลขไปเลยค่ะ ใส่จะเรียงหรือไม่เรียงก็ได้นะคะ ใส่ตามโจทย์ ห้า สิบสอง สิบหก แปด สิบเอ็ด สิบ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็จะเป็น เอส ดี นะคะ สูตรก็จะเป็นเท่ากับ S T R S T S T D E V แล้วก็ลากข้อมูลมาหมดเลยค่ะ ไม่ต้องหาร กดตกลง จัดรูปแบบเซลล์ไปลดตัวเลขทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ส่วนพิสัย พิสัยที่เรารู้กันก็คือสูตร x max ลบ x min ก็ได้ เก้า ใช่ไหมคะ ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์อันนี้ทำทำแล้วมันไม่เหมือนในชีทที่อาจารย์ให้ก็เลยงงๆนิดหน่อยว่าทำไมค่าไม่เท่ากัน ส่วนส่วนแบ่งเบนเฉลี่ยนะคะ ก็ได้ สองจุดแปด เท่าอาจารย์ ก็คือหาค่าเฉลี่ยคือ x bar มาก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็หาค่าส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย โดยในสูตรก็จะเป็น ซิกมา ซิกมา x ลบ x bar ในค่าสมบูรณ์นะคะ ค่าสมบูรณ์ ก็จะมีสูตร sum sum ค่ะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานข้อ สี่ จะใช้สูตร S T D E V นะคะ ก็ค่าก็ตรงตามในชีทที่อาจารย์ให้มา ส่วนถ้าเพื่อนๆจะไปทำกันนะคะ ก็เปลี่ยนชุดข้อมูล เอ้ย เปลี่ยนตัวเลขข้อมูล แล้วก็ลองทำดู แล้วก็แคปใส่ Word แล้วก็ Copy สูตร ให้อาจารย์เห็นว่าเราทำใช้สูตรนี้ สูตรนี้ สูตรนี้ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ แบบนี้ อันนี้คือของของเจ้าของเจ้าของเองค่ะ <laughs> ก็ทำก็เอาแคปสูตรมาวางไว้แล้วก็ทำสูตร ว่าสูตรนี้มาได้ยังไงยังไงยังไงนะคะ เสร็จแล้วจบแล้วยังไงก็ปริ้นได้นะคะ ปริ้นปริ้นเองได้นะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม